เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง BKG นะครับ วันนี้เราก็จะ มารีวิว skin ใหม่ของ น้องอลิสนะครับ skin ใหม่ของอลิสเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูอยู่ เดี๋ยวเราเลือกก่อนนะครับ ผมได้ลองไป เล่นดูแล้วคร่าวๆก็มากินน้องสวยนะ แบบ สำหรับใครที่เป็นเมนของอลิสน่ะ ผมว่าไม่พลาดนะ นี่ ดู teaser เปิดตัวก็ได้
What brings you to Cirrus?
นี่ไง สวยอลิสเนี่ย ผมได้มาราคา99 บาทนะครับ แต่เราต้องซื้อของในร้านค้าให้ครบ ประมาณ 99 บาท แล้วค่อยจะได้ซื้อ skin ของอลิส 99 บาท เข้าใจไหมครับ ประมาณนั้นนะ ก็สำหรับใครที่ชอบ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครที่กดให้ก็ขอขอบพระคุณมากๆครับ จะได้ให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ แต่ถ้าสำหรับใครไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะ หรือว่าใครอยากได้แต่ไม่มีงบก็ ไม่เป็นไรครับ เราก็เล่นเพื่อความสนุกก็พอ เล่นแล้วไม่เดือดร้อนตัวเองก็พอนะครับ แล้วเราก็ตัดเข้าไปดูในเกมเลยนะครับ เน้นถึกสโลว์ให้เพื่อนหน่อย นี่
Cirrus Pavilion is the most soothing place in all of the heavenly realm.
โอ้ ดูในเกมสวยนะ อันนี้ผม เปิดเอฟเฟกต์เต็มเลยนะ
Shh! The curator doesn't take too kindly to noise.
เฮ้ย โอ้ ว่าจะเดินไปเก็บ
First blood!
โอ้
Have you been to the roof up here? The view is breathtaking!
นี่รูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดู น้องจะเป็นประมาณนี้ นี่คือการตีธรรมดา ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง โอ้ค้าง ทำไมมันป่วนจัง นี่ skill หนึ่งสำหรับใครที่มองไม่ชัดดูนะครับ
Chickadee swoop!
นี่ ส่วน skill 2ก็น่าจะเห็นกันแล้วนะ เป็นออกเขียวๆเหลืองอะ เอฟเฟกต์ skill ประมาณนั้นเลย เอ้ย มาแล้ว มันมาแล้ว แรงแรงแรง ไม่น่าเล่นนะ
Dragon and Slayer
โอ้ย
have appeared. I have your back.
สำหรับท่า warp ไม่มีนะครับ
An enemy has been defeated.
ตอนนี้เป็น skin ไม่มี skin ไม่มีท่า warp
You should unravel in the books.
เป็น skin ระดับ legend นะน่าจะ legend
Cloud of iridescence.
อ๋อ เฮ้ย มันมาดักอย่างนี้เลยเลย
Ah, the
เดี๋ยวเราเคลียร์ creep ก่อนแล้วกัน แต่ผมจะกด ulti ให้ดูนะ นี่ไง ประมาณนี้เลยเป็นลูกไก่นะ
You have defeated an enemy.
ulti จะเป็นแนวลูกไก่อะเป็นตัวลูกไก่
An ally has been defeated.
เดี๋ยวนะ
An ally has been defeated. Double kill.
เดี๋ยวก่อนโลมค่า2แฮร์รี่กูจะเกิดไหมเนี่ย
Dragon has been defeated.
เดี๋ยวเราจะเดินลงไปแก๊ง นิดนึง เพื่อให้เมดเล่นง่ายหน่อย
Curator doesn't take too kindly to noise.
แพทนี้ น้องโดนบัฟมานะ รู้สึก skill ultimate แรงขึ้น
Has been defeated.
เคลียร์ creep ก็ไวด้วย
Enemy ultimate.
Cloud of iridescence.
ไม่เหมือนแต่ก่อนนี่ โดน ulti นี่เข้าทีละ 60 กว่า
Have you been to the roof up here?
โดน creep
The view is
An enemy has been defeated. Double kill.
นี่ ดูยืนกลางน้ำเลย น้องไม่มีท่ามาน้องไม่มี
You should unravel in the book.
ย้อนตีป้อมหน่อย โอเค ยังไม่ถึง5ทีเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว ถอยก่อนมันมาแล้ว เพื่อนถอยก่อนเพื่อนสโลว์แล้ว ถอยเลยวิ่งยาวเลยวิ่งยาว เอ้ยเกิน ไม่นะเพื่อนไม่ เอ้ย ยังได้อยู่ไม่ได้ละเริ่มไม่ได้ละแปลกๆเอามันเอามันตีมัน ตีมัน ตีมัน
An enemy has been defeated.
ไม่นะ ช่วยไม่ได้ว่ะ
An ally has been defeated.
เราขอโทษนะเพราะว่า ตัวเรามันช่วยใครไม่ได้นะ เอ้ยขอ อ้าวอะไรวะน่ะ ตุกนี่อันติเป็นลูกไก่นะสังเกตดี เท่อยู่เท่อยู่ สำหรับใครเป็นเมนเอาผมว่าน่าจะชอบ นี่ตีไปทีนึง โอ้ย มันจะมีช่วงหนึ่งที่มันบั๊กนะตีธรรมดาคือแบบไอ้ก้อนเหลืองๆอันเนี้ยมันจะอัน ลูกใหญ่มากอะใหญ่กว่าหัวอลิสอีก มาละลิงมาละเดี๋ยวเรารอเล่นก่อน ย้อนล่อเลยอะไง สวยแล้วจังหวะนี้แหละต้องได้นะ เอ้ยได้
Defeated.
โอ้ยเป็นอะไรกับไอ้ตัวนี้ อะไรวะฮะ ตีมันตีมัน ตีมัน โอ้ย เอามังกรเล็กก่อนก็ได้เพื่อนเอามังกรเล็ก มังกรเล็กฮัลโหล เอ้ยหมายเฟซไม่สนใจ ไม่ตีก็ไม่ตีไม่ตี ถ้าตายนะหานั่นน่ะ เราจะกลับบ้าน ก่อนแล้วกัน
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเฮ้ย ตีมัน สู้ๆ เฮ้ยจะ ปากเป็นไงล่ะนี่มันคาดเดานี่หว่า นี่มันบอมผู้รู้อนาคต
Has destroyed a tower.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยนะถอยนะ โอ้ย มาว่ะ โอเคถอยก็ถอยเราจะกลับบ้านก่อนแล้วกัน เราต้องกลับไปรีมานากับเลือดก่อนละ กันนะแล้วค่อยมาเดินแก๊ง นี่ skill 2เรามองชัดๆเลย skill 2จะเป็นประมาณนี้เลย
The view is breathtaking.
ตี อึ๊บตี
An enemy has been defeated.
อันติได้ไหมเนี่ยเปิดไปเลย ชิบ โอ้โห
Has been defeated.
รอดไหมนี่ ไม่รอด
Your team has destroyed a tower.
เมื่อกี้เหมือนจะหายหมดเลยนั่นน่ะ
Shut down.
แนะนำว่าวางให้โดนตัวชัวร์ๆไปเลย เหมือนวางอันเนี้ย นี่ อัลติเมทถ้าวางดีๆอ่ะ แรงอย่างเงี้ย วางใส่ตัวไปเลย 400 อ่ะ แรงนะ ฮิวไปเลยแล้วกัน ไม่เลือด โอ้ย เฮ้ย
Holy Dragon has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ใครเห็นมั่ง ได้ดิ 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 ถ้าวิ่งออกอ่ะ เมื่อกี้นี่เหมือนเห็นไฮยาเตะฟิกแล้วก็ยืนนิ่งแล้วก็ตาย เออ นั่นแหละ สวยสวย ทำดี เออ ลิง ลิง ฮัลโหล ไม่มีล้างลิง ถอย ฮึบ เอ้ย อันนี้ เดี๋ยว
Your team has destroyed a tower.
ตี นั่นแหละ
Enemy has been defeated.
ทำดี เย้ย ตีป้อมได้ไหม สักทีเถอะวะ ชิปหายแล้ว โดนละ โดนละ ไม่นะ อย่า รีก่อน รีก่อน เรารีก่อนดีกว่า ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ว่ะ ต้องไปช่วย เออ
You have been defeated.
ไม่น่าไปช่วยนะ วันหลังอะ แต่ก็ทำให้เพื่อนเล่นได้อยู่
An ally has been defeated.
นะ ได้อยู่ ได้อยู่แหละ ได้อยู่แหละมั้ง ได้ไหม ได้มั้ง
Shut down.
ไม่ได้มั้ง เขาออกของป่าเป็นขวานฟ้านะ ตีไม่ค่อยแรง แต่ถึก เอ้ย ช่วยแล้ว ช่วยแล้วเพื่อน ช่วยแล้ว อ้าว อ้าว อะไรของมันวะ คีบเข้า เฮ้ย เข้า เอ้า อีกแล้ว เห็นแล้วเมื่อกี้
Destroyed.
อ่ะ เดี๋ยวนะ
Been defeated.
ยืนเคารพธงชาติเลยนะเมื่อกี้นี่ อ๋อ
An enemy has been defeated.
นี่ มันมี skin ระดับ ultimate ให้ด้วยนะ 2 skin แต่ไม่รู้ว่าจะเหมือนกันไหม แต่ของผมเป็น คาฟินี่กับมาลอด ultimate อะที่มันเป็น คาฟินี่ skin กิโมโนชุดสีชมพู แล้วก็มาลอดไซบอร์ก สำหรับใครแบบสีแดง มันจะลดราคาลงให้ 50% นะ แต่ส่วนของอลิสน่าจะเป็น 90% เหลือ 99 ใจเย็นใจเย็น เรากดไปเลย นี่ไงโคตรสโลว์อ่ะ ตัวป่วนจัด โอ้ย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  เหมือนมีใครเข้าหลังหรือเปล่า ลิงลิง กด ตี เรากัน carry กับ mage ดีกว่านะ ตัวอื่นยังพอมี skill หนีได้อยู่ เฮ้ย ทำไมยอมถึกจังอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
รู้สึกเป็นแหลกๆนะแต่ก็พอเล่นได้ จบเฉยชนะด้วย เอาจริงนะผมเล่นแรงมาหลายตาแล้ว แพ้เยอะแล้วก็ชนะน้อย ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะ ช่วงแบบ รีแรงมาใหม่ๆเป็นตลอดเลย ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่า เป็นตั้งแต่ ต้นซีซั่นจนท้ายซีซั่นอะ เราได้คะแนนเก็บอันดับที่4นะ ยังไง เรากันยอนดี ดีตรงไหน ดีแหละ ยอนตายแค่4ตัวเอง สำหรับเซตไอเทมผมออกนี่เลย เซตสุดท้ายนี่น่าจะเป็นฟอสเคปกับ ขวานฟ้าอันแบบของฮายาเตะเนี่ย อะไรเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะอ่านไม่ออกอ่ะ ขวานฟ้าแหละ ที่มันจะบวก เกาะแล้วก็อะไรนะ ก็จะบวกเกาะ ต้านทานเวท100บวกพลังชีวิตแล้วก็ความสามารถใน การตีแล้วลดความเร็ว 25% ใช่ นี่แหละมันจะทำให้อลิสโคตรมีประโยชน์เลย ถ้าเล่นเป็นนะ เล่นดีๆอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไม่รู้ว่าจะมาเล่นตัวอะไรนะ ถ้ามีตังก็จะอาจจะซื้อมารีวิวอีกสักตัวอะไรเงี้ย ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ